ข่าวประจำวันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นักข่าวพูดเองเลย อนุวัตจัดให้ รัฐบาลเติมเงินให้ ห้าร้อย บาท เข้าบัตรคนจน ไม่เกิน สิบห้า ตุลาคมนี้ ไปรับฟังกันเลยครับ
ทันข่าวทันเหตุการณ์กดติดตามทั้ง Facebook และ YouTube ข่าว สามทีวี เอาไว้เลย อย่าลืมกดเพิ่มเพื่อนในไลน์เพื่อพูดคุยกับข่าว สามทีวี ไม่ว่าจะเป็นข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐ เงินอุดหนุนเด็ก ผู้พิการ เงินเกษตรกร หรือมาตรการต่างๆที่รัฐบาลอัปเดตและช่วยเหลือประชาชน หรือติดต่อโฆษณากับข่าว สามทีวี ได้แล้วที่ ไลน์ แอดสามารถสแกน คิว อาร์ Code ข้างหน้าคลิปนี้ได้เลย หรือจะกดที่ลิงก์ข่าว สามทีวี หรือจะค้นหาเพื่อนแล้วพิมพ์คำว่า แอท เจ็ดแปดสอง อี เอฟ แอล ยู แอล แล้วเพิ่มเพื่อนกับข่าว สามทีวี ได้เลยนะครับ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านด้วยนะครับ ที่เข้ามารับฟังคลิปวิดีโอข่าว สามทีวี สำหรับคลิปวิดีโอสุดท้ายของเย็นวันที่ สาม ตุลาคมนี้นะครับผม คลิปนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอสุดท้ายแล้วเนาะ ก็ตอนนี้เวลา สามทุ่มเกือบจะ สี่ทุ่มแล้วนะครับ ก็ไม่รู้จะมีใครมารับฟังหรือเปล่าเนาะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเข้าสู่เนื้อหาหลักกันเลยดีกว่านะครับ ก็อยากจะสอบถามความคิดเห็นก่อนนะครับว่าคิดเห็นยังไงกันบ้างครับ พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านกับการที่รัฐบาลเพิ่มเงินให้ ห้าร้อย บาทกับบัตรคนจนในครั้งนี้นะครับ ก็สามารถพิมพ์พูดคุยกันได้ทั้ง Facebook และ YouTube ใต้คลิปวิดีโอนะครับ พิมพ์เข้ามานะครับ กดเห็นด้วยกดหนึ่งไม่เห็นด้วยกดสองนะครับ ก็พิมพ์กันเข้ามานะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไป เอ่อ รับฟังคลิปวิดีโอจากคุณอนุวัฒน์เลยกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปรับฟังคลิปวิดีโอจากคุณอนุวัฒน์จัดให้กันเลยครับผม เกี่ยวกับเนื้อหาในวันนี้นะครับผม เชิญรับชมครับ
อ่ะ ลงให้ใหม่ เผื่อหลายคนจะเข้าใจผิดกับคำพูดของผมนะครับ อย่างนี้ครับ บัตรคนจนเมื่อช่วงเช้าหลายคนไปเช็คดู ว่าเอ๊ะห้าร้อย บาทที่รัฐเติมเงินให้เอาไว้ซื้อของอุปโภคบริโภคไม่สามารถกดมาเป็นเงินสดได้เนี่ย มันเข้าหรือยัง คำตอบคือยังไม่เข้านะครับ แต่ว่าไม่เกิน สิบห้า ตุลาคมนี้ได้แน่นอนนะครับ เพราะว่าตอนนี้เรื่องจากกระทรวงการคลังไปสำนักงบประมาณ แล้วก็เรื่องไปอยู่ที่สภาพัฒน์แล้ว รอนิดเดียวครับ เสร็จเรียบร้อยแน่นอน วันนี้วันที่หนึ่งก็ไปรอลุ้นหวยนะครับ สองตัวก็ยังดีขอให้ถูก สามตัวจะดีมากเลยนะครับ รางวัลที่สองก็ขอให้ถูกครับ ส่วนรางวัลที่หนึ่งผมถูกแล้วนะครับ สู้ๆครับ
ครับ ก็ได้รับฟังกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตามนั้นเลยนะครับผม รอได้เลย ไม่เกินวันที่ สิบห้า ตุลาคมนี้นะครับผม ได้แน่นอนนะครับผม นักข่าวพูดเองเลยนะ อนุวัตจัดให้นะครับผม รัฐบาลเติมให้ ห้าร้อย บาท เข้าบัตรคนจนนะครับผม ก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นตามที่ผมบอกด้วยนะครับ คิดเห็นยังไงกับการที่รัฐบาลเพิ่มเงินในการครั้งนี้ให้นะครับ ห้าร้อย บาทนะครับ ถ้าเห็นด้วยกดหนึ่ง ไม่เห็นด้วยกดสองนะครับโอเคครับ แล้วก็มีเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ เป็นการแจ้งเข้ามานะครับ เกี่ยวกับสิทธิประโยชน์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนาะ ประจำเดือนตุลาคมนะครับผม ก็เป็นเรื่องของเกี่ยวกับ สิทธิประโยชน์ของบัตรคนจนนะครับ สำหรับทั้งเดือนนี้เนาะเป็นเดือนตุลาคมนะครับ ก็ วงเงินซื้อ สำหรับค่าอุปโภคบริโภคนะครับผมผู้ที่มีรายได้ สามหมื่น บาทต่อปีเนี่ยจะได้รับอยู่ที่แปดร้อยบาทนะครับผม ก็รับเงินได้วันที่หนึ่งของเดือนนะครับผมก็คือเขาก็จัดการเรียบร้อยนะครับ ส่วนผู้ที่มีรายได้ หนึ่งแสน บาทต่อปีก็จะได้รับเจ็ดร้อยบาทนะครับก็เงินเข้าบัตรแล้วนะครับก็สามารถ ไปรูดซื้อสินค้าอะไรกันได้เลยเลยนะครับสำหรับในส่วนของ ลำดับที่หนึ่งนะครับต่อมาลำดับที่สองนะครับก็เงินเข้าแล้วเช่นกันนะครับวันที่หนึ่งของเดือนนะครับ สามารถใช้รถไฟฟ้า รถโดยสารบขสแล้วก็รถโดยสารรถไฟฟ้านะครับ รถฟ้ารถไฟฟ้าและรถรถเมล์เนี่ยเป็นรถของพวก บี ที เอส เนาะของพวกที่อยู่ในกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลนะครับผม ก็สำหรับรถบขสอะไรเนี่ยเป็นรถทัวร์ ก็เดินทางข้ามต่างจังหวัดกันได้เลยนะครับใช้ได้ไม่จำกัดนะครับ ตรงนี้ผมชอบมากเลยนะครับก็ใกล้ปีใหม่แล้วนะ <laughs> เดินทางกันฟรีเลยทีเดียวนะครับ ต่อมาลำดับที่สามจะเป็นในส่วนของพ่อค้าแม่ค้านะครับผมจะเป็นส่วนของก๊าซ แอล พี จี นะครับการหุงต้มจะได้รับ สี่สิบห้า บาทต่อคนต่อเดือนนะครับก็เงินเข้าแล้วเช่นกันนะครับเข้าบัตร ต่อมาลำดับที่สี่จะเป็นค่าน้ำประปานะครับเป็น เอ่อหนึ่งร้อยบาทต่อครัวเรือนนะครับวันที่สิบแปด ของทุกเดือนเนาะก็สามารถกดเป็นเงินสดได้นะครับในส่วนนี้นะครับกดเป็นเงินสดออกมาได้หนึ่งร้อยบาทนะครับในวันที่สิบแปดนะครับ ลำดับที่ห้าค่าไฟเช่นกันครับกดออกมาเป็นเงินสดได้นะครับเงินเข้าวันที่สิบแปดนะครับสองร้อยสามสิบบาทนะครับผม ก็อย่าลืมไปใช้จ่ายกันนะครับผมอย่าลืมใช้สิทธิ์ของตัวเองกันนะครับ แล้วอันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับ สำนักงาน ประชาสัมพันธ์เขตหนึ่งกรมประชาสัมพันธ์นะครับ ก็เขายืนยันนะครับว่าอย่าเพิ่งรีบนะครับเงินเพิ่มกำลังซื้อกับผู้ถือบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยของเดือนตุลาคมนะครับจะเข้าไม่เกินวันที่สิบห้าตุลาคมนะครับผมก็คือเงินในส่วน ที่ผมพูดไปตรงนี้ข้างต้นนะครับ ก็คือส่วนพฤศจิกายนและธันวาคมเนี่ยจะเข้าวันที่หนึ่งของเดือนนะครับโดยเป็นวงเงินซื้อสินค้าร้านธงฟ้านะครับไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้นะครับผมแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับผมฝากคลิปวิดีโอเก่าๆของข่าว สามทีวี เอาไว้ด้วยนะครับผม ก็ลงเอาไว้แล้วนะครับสาระทั้งนั้นนะครับในเดือนตุลาคมนี้นะครับ หลักๆจะเป็นอยู่สองประเด็นด้วยกันก็คือ ประเด็นของเงินเบี้ยบำนาญแห่งชาติเบี้ยคนพิการผู้สูงอายุผู้สูงวัยนะครับสองนะครับจะเป็นเกี่ยวกับโครงการใหม่ก็คือโครงการคนละครึ่งนะครับสามารถไปติดต่อ ขออภัยครับสามารถไปติดตามกันได้นะครับสองเรื่องหลักๆนี้นะครับ ก็ชัดเจนแน่นอนสาระทั้งนั้นแล้วก็เป็นข่าวล่าสุดข่าวจริงแท้แน่นอนไม่มีบิดเบือนนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณที่ฟังมาถึงกันตรงนี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เช้านะครับสำหรับคืนนี้คลิปวิดีโอสุดท้ายนี้แล้วก็ขอกราบลาสวัสดีครับอ๋ออ๋อก่อนเดี๋ยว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 ก่อนอย่าลืมคอมเมนต์ให้กำลังใจด้วยนะครับแล้วก็คิดเห็นยังไงกับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับคลิปวิดีโอนี้ทั้ง Facebook และ YouTube นะครับกดไลค์แล้วก็แสดงความคิดเห็นกันด้วยไปแล้วครับสวัสดีครับ
ช่วงแนะนำแนะแนวจากข่าว สาม ทีวี มีสาระน่ารู้มากมายนะครับที่จะมาแนะนำแนะแนวกับพ่อแม่พี่น้องนะครับแต่ที่สำคัญนะครับข่าว สาม ทีวี เป็นห่วงพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนนะครับไม่ได้นิ่งนอนใจอะไรนะครับผมก็ทุกวันนี้ข่าว สาม ทีวีต้องคัดกรองข่าวเยอะมากมายนะครับว่าข่าวไหนจริงข่าวไหนปลอมนะครับเพื่อที่จะมาช่วยบรรเทาพ่อแม่พี่น้องนะครับผมเพราะว่าบางทีพ่อแม่พี่น้องบางคนน่ะเข้าใจสิทธิ์นะครับว่าตัวเองมีสิทธิ์อะไรใช้สิทธิ์อย่างไรนะครับผมในการช่วยเหลือต่างๆนานาจากภาครัฐนะครับเพื่อที่จะไม่ให้พ่อแม่พี่น้องตกข่าวนะครับผมข่าว สาม ทีวีอยากให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับมีอาชีพแล้วก็ต้องรู้จักเก็บเงินเตรียมแผนสำรองเอาไว้สำหรับตัวเองด้วยนะครับผมที่สำคัญนะครับชีวิตคนเรามันไม่ได้แย่เสมอไปนะครับเราหาจุดยืนไม่ได้เราก็ไปหาที่นั่งแทนนะครับตรงนี้ข่าว สาม ทีวีอยากบอกว่าพ่อแม่พี่น้องท่านนะครับอย่าท้ออย่าถอยที่สำคัญนะครับอย่าลืมหาความรู้ใส่ตัวเองนะครับเพื่อที่ตัวเองจะพัฒนาตัวเองนะครับเราดู YouTube ฟังเพลงดูหนังเนี่ยลองเปลี่ยนเป็นการ search หาข้อมูลเกี่ยวกับอาชีพว่าตอนนี้ค้าขายอะไรดีณปัจจุบันมีอะไรที่น่าสนใจที่พอจะมาขายได้พอมาทำรายได้พอที่จะสร้างอาชีพได้ดีกว่าดูหนังดูซีรีส์ดูการ์ตูนดูตลกไอ้พวกเนี้ยมันไม่ได้ทำให้เรามีเงินนะครับผมมันทำให้เรามีความสุขนะครับแล้วก็ที่สำคัญตอนนี้นะครับฟ้าฝนก็พายุเข้านะครับก็เป็นห่วงก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับผมตอนนี้ทางข่าว สาม ทีวีก็ได้มีการหาข้อมูลเกี่ยวกับการแจกเงินต่างๆของภาครัฐนะครับว่าจะช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้ยังไงนะครับเพราะว่าข่าว สาม ทีวีก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับผมก็ถ้าใครไม่อยากพลาดข่าวสารก็กดติดตามทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook เอาไว้เลยนะครับข่าว สาม ทีวีก็พยายามจะอัปเดตข่าวสารใหม่ๆอยู่ตลอดเวลานะครับซึ่งข่าว สาม ทีวีก็เป็นประชาชนคนธรรมดาเหมือนกันนะครับอยากจะช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องที่เดือดร้อนแล้วก็ไม่ได้รับข่าวสารที่ทั่วถึงนะครับวันนี้ข่าว สาม ทีวีมากระจายข่าวให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม หากใครมีคำถามเพิ่มเติมหรือว่าข้อสงสัยก็สามารถเม้นใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับทั้ง YouTube และก็ Facebook นะครับใต้คลิปนี้เลยนะครับสามารถเม้นสอบถามคำถามปัญหาต่างๆนานาได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องการได้รับเงินช้าหรือว่าไวนะครับแนะนำอย่าทักข้อความไปถ้าทักข้อความไปแล้วไม่มีทางตอบแน่นอนนะครับเพราะว่าระบบข้อความของอ่าข่าว สาม ทีวีทั้ง YouTube แล้วก็แชท Facebook ล่มนะครับเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องเล่นทักกันไปวันหนึ่ง สองสามร้อยข้อความนะครับมองไม่เห็นเลยนะครับขาวโพลนไปหมดเลยแนะนำให้เม้นใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับถ้าใครรู้ก็สามารถช่วยมาเม้นตอบคำถามแล้วก็บอกเพื่อนหน่อยนะครับก็ช่วยๆกันเนาะนะครับข่าว สาม ทีวีก็ตอบไม่ไหวคำถามของท่านจะถูกนำมารวมกันแล้วก็ตอบคำถามในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับสำหรับคำถามที่พ่อแม่พี่น้องที่จะจะถามกันในคลิปนี้นะครับผม ข่าว สามทีวี นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ถ้าไม่อยากพลาด ก็ติดตามข่าว สามทีวี เอาไว้ดีๆนะครับ เช่น Facebook ก็ไปกดถูกใจเพจข่าว สามทีวี เอาไว้เลยนะครับผม แล้วก็ YouTube ก็อย่าลืมกดติดตามเพจข่าว สามทีวี เอาไว้เลยนะครับ เพื่อที่พ่อแม่พี่น้องจะไม่ได้พลาดโอกาสสิทธิต่างๆ นานานะครับ เช่น บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเงินเยียวยา หรือว่าโครงการใหม่ๆของรัฐบาลที่เขาจะมีมาช่วยเหลือประชาชนนะครับ จะได้เป็นการบอกต่อกันนะครับ ไม่ว่าเป็นเกษตรกรเงินอุดหนุนเด็ก หรือเป็นเงินช่วยภัยแล้ง เงินเด็กแรกเกิด เงินค่าเทอมลูกนะครับผม สุดท้ายนี้ข่าว สามทีวี ไม่มีอะไรจะขอมากมายครับ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่รับฟังรับชม ก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ร่ำรวยมีเงินมีทอง มีโชคมีลาภนะครับ อาจจะถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะครับ ไม่ที่หนึ่งก็ที่สองที่สามก็ยังดีนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่กำลังฟังตอนนี้ ขอให้พบเจอแต่ลาภลอยนะครับผม ได้เงินได้ทองเงินทองไหลมาเทมานะครับ ขอให้โชคดีกันทุกคนนะครับ อย่าเจ็บอย่าไข้นะครับ สาธุ อย่าลืมกดติดตามช่องข่าว สามทีวี ด้วยนะครับสำหรับนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ